เกียงกับพ่อหางเกียง เอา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 สั่นเอาไม้นี่ไหมพ่อนักร้องรับเชิญหยาดไม้ไปแล้วพี่น้อง อายหล่อบ่หลายแต่บ่หลายใจคือใครคนนั้น มีฮะ ไม่เจ้าของก็ออกคือการคือบ่ร้องนะดิ ญาติแต่ไม่มูไว้เหรอ
เสียงคือไก่เลย
อายหล่อบ่หลายแต่บ่หลายใจคือใครคนนั้น มีหากให้เจ้าทุกวันสิพอแทนการหล่อน้อยได้บ่ พร้อมสู้เพื่อเจ้า บ่ให้เจ็บเหงาคือเขาคน หล่อช่วยฝึกลืมเขาได้บ่ อายบ่อยากเห็นน้ำตาแฟนอาย ซบลงไหลสายตรงที่หัวใจอายจะเยียวยา แพ้เรื่องหน้าตาแต่ว่าหัวใจอายหล่อเลลาย จะสู้เพื่อเจ้าสร้างอนาคตทดแทนรูปกาย สิหาใคร คนหล่ออายเพราะใจของอายมี เจ้า คนเดียว
อ่ะปรบมือปรบมือ
เอาปรบมือให้พ่อหน่อยปรบมือให้พ่อหน่อย พ่อเสียงแหบแล้ว
ปรบมือค่ะปรบมือ